จริงๆฉะนั้นแสดงว่าไม้ซึ่งเป็นตัวผู้นำและทองซึ่งเป็นตัวผู้นำเนี่ย มาจากพลังใหญ่ของลม เหมือนกับหนุมานเนี่ยอีก็ต้องเป็นโอรสของเจ้าพายุ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เป็นผู้นำเนี่ยมันเป็นไม้บวกหรือไม่ใช่ไม้ลบนะไม้ลบมันจะเป็นผู้ตามที่ดี ไม้บวกหรือทองบวกนี่เป็นผู้นำแท้ แต่นี้อ้าวคุยต่อ ฉะนั้นดวงนี้เผอิญเขาเลือกตัวเราเป็นทองบวกก็เลยเห็นชัดเลยว่าใช่เขาเลือกได้ถูก เพราะทำไมแม่อธิบายนิดนึง ทองเนี่ยเป็นผู้นำจริงแคร์จริง แต่ถ้าเขา โมโหมึงแล้วตัดมึงทิ้งน่ะมันก็จะไม่สนมึงแม้แต่ตายต่อหน้าเขาจะไม่มอง นี่คือความเด็ดขาดของทอง เพราะว่าทองทำไมแคร์รู้ป่ะเพราะว่าทองนั้น sensitive รู้นอนรู้ร้อนรู้หนาวได้รวดเร็วคือทองเนี่ย sensitive รู้ร้อนรู้หนาวและเด็ดขาดมากแบบไร้เยื่อใยเลยนะตัดฉับไร้เยื่อใยฉะนั้นเวลาทองเขาจะแคร์ใครโอ้มันจะแคร์หมดทุกหนทาง ทางไปทางมาอีจะช่วยคิดให้เสร็จเรียบร้อยเลยเพราะอีกำลังแคร์ฉะนั้นอย่าให้เขาเจ็บปวดเจ็บใจปั๊บอีตัดมึงเมื่อไหร่ก็นี้ก็ตายก็ไม่มองอย่างนี้ดีกว่านี่คือทอง ไม้เนี่ย เกิดถ้าเป็นผู้ชายมีไม้เกิน3ตัวนะไม่ให้คบเพราะไม่น่าคบไม่ใช่เพราะมันเลวแต่เป็นเพราะว่าผู้ชายที่มีไม้ตั้งเกิน3ตัวนี้เป็นคนที่จุกจิกจู้จี้เหมือนผู้หญิง แล้วก็คิดมากยิ่งกว่าผู้หญิง คิดมากวางแผนเก่งมาก ฉะนั้นส่วนใหญ่ไอ้พวกไม้ถ้าเกิน3ตัวไม่น่าคบก็เพราะว่ามันมีแต่ไอเดียมึงไปฟังมันก็โง่อ่ะมันไม่เคยทำไอเดียมันเป็นตัวตนเลยเพราะมันมีแต่ความคิดขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาตลอดเวลาฉะนั้นก็คือไม้เยอะไม่ดีว่ะเกิน3เม็ดไม่เอาอย่าคบเพราะว่าการค้าก็จะไม่เจริญเพราะมัวแต่เป็นผู้นำจริงอ่ะก็ส่วนใหญ่พวกที่เป็นผู้นำนี่มักจะรับราชการหรือเป็นทหารหน่วยหรือเป็นหัวหน้าบริษัทผอ.บริษัทนี้ได้เข้าใจไหมเพราะว่ามีบริษัท อุ้มชูไว้อยู่แต่ถ้าอีเป็นเจ้าของเองรับรองพังพังเพราะว่ามัวแต่ห่วงนู่นห่วงนี่ไม่เข้าท่าแล้วก็ perfect มาก perfectionist อะ ทำอะไรก็ละเอียดอ่อนจะต้องมีตัวนี้ตัวนี้ห้ามขาดตัวนี้โอ้มันจะแถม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 ตลอดเวลาเลยจนกระทั่งลูกน้องไม่รู้จะจัดการยังไงถูก นี่คือถ้าไม้เยอะนะแต่ไม้อะดีก็ตรงที่เขาห่วง บางครั้งเขาจะถามลูกน้องเนี่ยก็เป็นไงคุณแม่หายป่วยแล้วใช่ไหมลูกสบายดีแล้วใช่ไหมอันนี้ก็จะถามไปถึงอะไรเทือกเถาเหล่ากอเลย ซึ่งเป็นตัวประทับใจของลูกจ้างแต่จำไว้นะฉะนั้นถ้าไม้มีหลายตัวแล้วเสือกเป็นเจ้าของในกูว่าลูกน้องมันเครียดทุกคน เพราะมัวแต่ perfect เพราะคนเข้าใจไหมบางคน perfectionist ทำอะไรต้อง perfect เนี่ยอีจะ